ดูแลตัวเองง่ายๆ เฮโมวิตวันวันละเม็ด ง่าย ไม่ต้องเยอะ
ค่ะยังกลับมาพูดคุยนะคะกับอดีตสามเณรแพลนนะคะเด็กชายกมลภพและอดีตสามเณรบุ๊กนะคะเด็กชายชยพลแล้วก็คุณแม่กอบแก้วนะคะอ่ะถามก่อนว่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้เรียนรู้และค่อนข้างจะหนักหนาเหมือนกันนะนั่นคือเรื่องของการออกธุดงค์น้องแพลนได้เรียนรู้อะไรจากการไปออกธุดงค์ลูก
หนึ่งนะคะก็คือความอดทนครับ เพราะว่าการธุดงค์เนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่า แล้วก็ต้องนั่งปฏิบัติธรรมด้วยครับ
อืม
มันจะไม่เหมือนกับอยู่ที่วัดครับ
ค่ะน้องบุ๊กสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้ไปพอกลับบ้านไปแล้วมันลืมไปหมดเลยไหมครับหรือเรายังคงได้รักษาสิ่งเหล่านั้นเอาไว้
ก็ยังรักษาเอาไว้ครับ
ยังสวดมนต์อยู่ไหมครับ
ก็ยังสวดมนต์ครับ สวดมนต์ก่อนกินข้าว ก็ยังเคยนั่งสมาธิก่อนนอนครับ
เห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงในตัวเราบ้างหลังจากที่เราได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้
ก็เปลี่ยนแปลงทางด้านนิสัยครับ ก็นิสัยก็อาจจะดีขึ้น อาจจะมีการสวดมนต์ก่อนนอน
อืม ค่ะ
สวดมนต์ก่อนกินข้าว นั่งสมาธิก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครับ เพราะว่า
อ๋อ
ก่อนที่จะบวชเนี่ยครับ ไม่เคยทำมาเลย
อืมไม่เคยอยู่นิ่งๆได้ว่าอย่างนั้นแต่ตอนนี้นั่งนิ่งๆได้คุณแม่ล่ะคะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรของน้องแพลนบ้าง
น้องแพลนนะคะ แต่ก่อนน้องจะพูดไม่ค่อยชัด
อืม
พอไปบวชหรือว่าอะไรสวดมนต์ ไม่น่าเชื่อว่าน้องจะพูดได้ชัดขึ้น สวดมนต์ได้เก่ง แล้วก็ฟังแล้วทุกคนจะบอกว่าทำไมเณรองค์นี้สวดมนต์เพราะจัง
โอ้
แล้วแม่ก็บอกฟังเขาบอกฟังน้องสวดมนต์แล้วขนลุกเลย
ค่ะ สวดให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมครับ
สวดมนต์
<laughs> ยังจำได้หรือเปล่า
ยะถาเลย
เออ
<laughs> เอาไหมครับ
ไหวไหมไม่ไหวนะแต่ว่าอันนึงที่ของน้องแพลนเนี่ยจะเห็นได้ชัดมากคือก่อนหน้านี้ตอนที่น้องเนี่ยยังไม่ได้บวชเรียนน้องต้องทานยาควบคุมอาการสมาธิสั้นตลอด
ใช่ค่ะต้องทานตลอดเลย
ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันนี้น้องไม่ทานแล้ว
ไม่ต้องทานยาแล้ว
ไม่ต้องแล้วเลย แต่ว่าต้องไปหาคุณหมอ
ค่ะ
แต่คุณหมอก็บอกว่าคุณหมอเช็คอาการน้องทุกครั้งก็บอกว่าไม่ต้องทานยาแล้วนะคะคุณแม่
นี่คือเรียกว่าเป็นธรรมโอสถ
ใช่ค่ะ
ธรรมรักษาจริงๆนะคะมาจากการที่ทำอะไรลูกนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
ค่ะ
บ่อยๆครับ
อืม
จนได้ขึ้นเป็นผู้นำนั่งสมาธิบน
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนบนเวที
ค่ะ คุณแม่รู้สึกเหมือนกับว่าได้ลูกชายคนใหม่กลับบ้านเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย
อืม
เหมือนแบบเขาแต่ก่อนดื้อซน คือไม่ฟังแม่เลย แล้วก็พอแม่พูดอะไรก็ แวบแวบแบบเหมือนไม่นิ่งสมาธิเขาไม่ไม่นิ่งเลย
ค่ะ
เรียนหนังสือก็ต้องบอกว่าได้ที่เกือบสุดท้ายสุดท้าย
ค่ะ อืมแล้ว
แต่แต่พอบวชกลับมาแล้ว
เรียนดีขึ้น
เรียนดีขึ้น
น้องบุ๊กเรียนดีขึ้นไหมครับ
เรียนดีขึ้นนะครับ
เรียนดีขึ้นเหมือนกันนะคะแล้วมีไหมครับที่เพื่อนๆอาจจะมาถามเอ๊ะแล้วไปไปเรียนหรือไปศึกษาธรรมะสนุกตรงไหนยังไงมีเพื่อนๆมาพูดคุยกับเราไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเพื่อนๆเขาชื่นชมไหมคะเวลาที่เขาเห็นเรากลับมาแล้วพฤติกรรมเราเปลี่ยนแปลงไป
ก็มีครับ
อืม
แต่บางมีเป็นบางคนครับเพราะบางคนก็ไม่รู้ครับว่าบุ๊กไปบวชมา
เออน้องแพลนล่ะครับ
ก็มีคนมาถามอยู่เหมือนกันว่าไม่เบื่อเหรออยู่บ้านเล่นเกมดีกว่า
เออนั่นน่ะสิเนาะอยู่บ้านเล่นเกมดีกว่าไปศึกษาธรรมะทำไมแล้วน้องแพลนบอกว่ายังไงลูก
ก็ไม่เบื่อถ้าเกิด ยังไม่ลองไปบวชดูก็ไม่รู้
<laughs> นะก็บอกอย่างนี้แล้วทำให้มีเพื่อนเขาสนใจเขาอยากไปศึกษาธรรมะเพิ่มด้วยไหม
ก็มีครับ
มี
มีมี
มีเยอะเลย
มีเยอะเลย
ค่ะนะคะเวลานี้เองที่เชื่อว่ามีคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วก็คงจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีลูกเล็กๆนี่นะคะอยากจะให้มาได้มีโอกาสศึกษาธรรมะได้ใกล้ชิดได้เข้าวัดคุณแม่เองในฐานะผู้ปกครองอยากที่จะได้บอกอะไรกับผู้ปกครองท่านอื่นคะ
ก็แม่ก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาลูก ไปศึกษาธรรมะเข้าวัด
อืม
เพราะว่าเห็นจากน้องแพรนนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะ จากการที่บวชเนี่ยพฤติกรรมอะไรต่างๆของน้องแพรนนี้เปลี่ยนไปอย่าว่าแต่น้องแพรนเลยแม่เองก็ยังเปลี่ยนเลยเพราะว่าดูเขาทุกวันทุกวันว่าเราอะเลี้ยงลูกเอ๊ะเราเลี้ยงลูกผิดแน่ๆเลยแต่พอมาดู
ค่ะ
ได้ศึกษาจากตัวน้องแพรนเองที่เขาได้ไปบวชครั้งนี้มันสะท้อนมาถึงตัวคุณแม่ด้วยก็อยากจะให้ผู้ปกครองทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ดูว่าลูกเรา มีอะไรบ้างแล้วก็พาไปศึกษาธรรมะดูซิ
ค่ะ
ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนคุณแม่หรือเปล่า
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เองต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยเช่นกันนะคะอ่ะท้ายที่สุดน้องแพลนกับน้องบุ๊กมีอะไรที่อยากจะฝากบอกกับเพื่อนๆที่อาจจะชมอยู่ตอนนี้ครับ
เป็นแบบอย่างค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าการบวชไม่ใช่เรื่องยากครับ เราสามารถทำได้ ถ้าเกิดไม่ลองก็ไม่รู้
ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้บวชศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ได้ไหม
ก็ได้ครับ เพียงแค่นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันก็ได้แล้ว
อืมทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลย
ใช่ครับ
น้องบุ๊กล่ะครับ
ก็อยากขอให้เพื่อนๆที่ติดตามดูสามเณรปลูกปัญญาธรรมครับลองมาบวชกันดูครับเพราะว่าการบวชก็ไม่ได้แบบว่าจะทุกข์ครับก็มีสนุกมีกิจกรรมให้ทำครับการออกธุดงค์ก็สนุกครับ
ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนให้มา สมัครกันเยอะๆนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะวันนี้นะก็เป็นนะคะตัวอย่างของเยาวชนไทยนะคะที่มีหัวใจธรรมะนะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามเรื่องราวด้วยนะคะขอบพระคุณคุณแม่แล้วก็น้องบุ๊กน้องแพรนด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกับรายการค่ะ
ขวดเนี้ยไม่ห่างตัว ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินไซส์มินิ เมื่อท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย